แพ็คมาดาระอัปเกรดและกระเป๋าพัดมาดาระเฮ้ยมาทั้งชุดทั้งเป๋าแบบนี้ นี่เปิดตัวเดินออกมาจากโลงสะบัดทิ้งไปแล้วก็เบิกเนตรเรียกซูซานโอ ฟันดาบไขว้โชว์ไปหนึ่งทีนี่ โคตรเท่โคตรตึงโคตรเกลือแน่นอน ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ชุดมาดาระเข้าแล้วยกเซตเลยนะฮะเสื้อผ้าหน้าผมตามนี้เลยคือทั้งตู้เนี่ยมีชุดเดียวเลยใช่ไหม เอาแบบตู้หนึ่งหลายๆชุดไม่ได้เหรอ จี เอ็ม มาทีชุดละตู้มาพร้อมกระเป๋าด้วยนะครับเป็นกระเป๋าพัดมาดาระอันใหญ่มากไหนดูดิใช้กี่โทเค็นอื้อหือเต็มเต็มเน้นเน้นแพ็คมาดาระผู้ยิ่งใหญ่สองร้อยห้าสิบเก้าโทเค็น เพื่อซูซานโอะร่างสมบูรณ์เราต้องเสียสองร้อยห้าสิบเก้าใช่ไหมได้รูปโปรไฟล์ด้วยแต่ไม่มีแบนเนอร์ส่วนกระเป๋านี่แค่สามสิบเก้าโทเค็นเป็นกระเป๋าที่อันใหญ่อยู่นะครับอาวุธประจำตัวของมาดาระถ้าเกิดสะพายเนี่ยดูดิโอ้เต็มหลังเลยนะแล้วมาดาระคือผมยาวด้วยไง เนี่ยถ้าเกิดผมยาวแบบนี้แล้วสะพายกระเป๋าเข้าไปอีกอ่ะ มันก็บังกันนะครับเนี่ยมิดเลยจบกันผมสลวยสวยเก๋ ครั้งแรกสุ่มฟรีนะครับจะสุ่มได้หรือได้สุ่มผมเทสให้ดูเลยหนึ่งครั้งมาเปิดซิง นี่ไงเรียบร้อยหนึ่งโทเค็น เฮ้ยแต่มีตั๋วฟรีอีกสิบครั้งนี่ใช่ไหมอันนี้เขาแจกอ่าจัดมาของฟรี นี่เป็นไงสิบสี่โทเค็น ต่อไปต้องเสียเพชรแล้วนะสิบครั้งแรกหนึ่งร้อยเพชรอ่ะไม่แพงจัดมาแค่หนึ่งร้อย กดให้ดูเลยฮะป้าบ แต่ว่าครั้งต่อไปนี่ราคาเปลี่ยนแล้วนะมันหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะครับแม่ขึ้นเรื่อยๆ ในส่วนของการสุ่มหลังจากนี้นะครับก็กดไปไม่กี่ทีปรากฏว่าไอ้หนึ่งร้อยโทเค็นเนี่ยออกมาเฉยเลยนะฮะแม่สงสัยวันนี้อาจจะมีดวงนิดหน่อยก็เลยเก็บโทเค็นเนี่ยไปแลกชุดกับพัดมาดาระมานะครับแม่เรียกได้ว่ารอบนี้ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะโดนไปแค่เจ็ดร้อยเพชรหรือประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทเท่านั้นเองนะครับ เออผมลืมดูเอฟเฟกต์ของชุดนี้เลยมันทำงานยังไง กำจัดศัตรูได้แสดงเอฟเฟกต์พิเศษ ยิงล้มแสดงเอฟเฟกต์ใช้ชุดพยาบาลแสดงเอฟเฟกต์อ๋อมันมีเงื่อนไขแสดงเอฟเฟกต์อยู่คือถ้ายืนเฉยๆเนี่ยไม่มีเอฟเฟกต์นะฮะต้องไปยิงศัตรูให้ล้มหรือพันยา ชุดมาดาระของเราก็เท่ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ทรงพลังมากในเรื่องนารูโตะแล้วก็ถูกคัดให้มาอยู่ฝั่งวายร้ายที่กลายมาเป็นชุด collab ในบทนี้ด้วยนะครับสังเกตว่าเอฟเฟกต์ซูซานโอะที่ออกมาเนี่ยจะมีความคล้ายกับเอฟเฟกต์ของชุดซาสึเกะในบทที่แล้วเลยนะผมแบ่งครึ่งจอเปรียบเทียบให้ดูฝั่งไหนเท่กว่ากันครับ เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยมาดาระใส่เล่นจริงเนี่ยสีจะตกหรือเปล่าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยจ้าฮาโดเคน นี่เป็นไงยิงฮาโดเคนด้วย โหแล้วดูผมทะลุพัดเลย ผมแหลมจัดทิมสะพัดพัง คนออกแบบเขาไม่เผื่อให้เอามาใส่เล่นร่วมกันเลยเหรอครับแม่เสียเลย มาวันนี้ลงกันที่โคโนฮะนะครับ ตามเนื้อเรื่องนี่มาดาระเขาเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งโคโนฮะด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นกลับมาเยี่ยมบ้านเก่าซะหน่อย ช่วงนี้บ้านกลายเป็นโกโก้คัน
ได้ปืนแล้ว
เฮ้ยได้ปืนแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มาดาระสับยิง เป็นไงแตกหนึ่ง เขาไม่ใช้กันแล้วคาถงคาถา เขาใช้กระสุนหกวิถี มาดาระยุคใหม่
ได้ปืนแล้ว
ใช้ไรเฟิลสับยิง เอ้ย เอ็งมายังไงไอ้หนุ่ม บ้านนี้พี่จอง
Hello.
เฮ้ย มาดูแม็กซิม โดดเป็นหนังอินเดียเลยกว่าจะล่วง
Triple kill.
ใจเองมันได้จริงๆแม็กซิมเขาอยู่กันสองเนี่ยเห็นปะเนี่ยมาดาระแยกล่างมีสองตัว super flex มาตะโกนว่าอะไร super flex super เซก มาดาระแปลงร่างเป็นนก
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
บินโซเวรอบๆ แม่ไม่มีคนให้เราบอมเลย เฮ้ย นั่งทำไรพ่อหนุ่ม แถวนี้กระสุนมันเยอะระวังระวังหน่อยกันละกัน
Quadra kill.
คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะหมู่บ้านโคโนฮะแต่ก็พอมีเพราะว่ามันเป็นจุด landing ของ collab นารูโตะ มีหมู่บ้านมีหน้าผานะครับโฮคาเงะรุ่นต่างๆคนก็ต้องมาลงรำลึกบรรยากาศก่อนที่จะโดนเอาออกใช่ไหม จี เอ็ม อยู่ต่อเลยได้ป่ะอยู่ถาวรไปเลย
skill cooldown อยู่
จี เอ็ม บอกไม่ได้หรอกจ่ายค่าลิขสิทธิ์แพงนะ collab นารูโตะ จริงๆกระแสอนิเมะช่วงนี้ต้องเป็นดาบพิฆาตอสูรนะครับกำลังเข้าฉายปราสาทไร้ขอบเขต เหล่าเสาหลักบุกไปถล่มมุซัน อยากให้ collab รอบสองจังเลยอ่ะแต่ว่ารอบนี้ทำชุดให้มันแบบดีๆหน่อยที่ไม่ใช่คอสเพย์อ่ะที่เป็นชุดจริงๆเหมือนกับนารูโตะอย่างเงี้ยเอออยากได้นะฮะเฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเสียงใครมันวิ่ง ทุงทุงนี่เอง ทุงเพื่อน love เจอทุกที่เลยนะเรา ทำอะไรทุง ไปสอง น้องทุงผจญภัยเจอทุกที่เจอทุกแมปขออนุญาตแอคหน่อยละกัน นี่เดี๋ยวให้ดูเอฟเฟกต์พันยาของชุดนี้นะครับ เวลาเรากดพันยาเนี่ยมันจะมีซูซานโอะออกมาถือดาบไขว้แบบนี้เป็นไง ก็แค่นี้แหละ <laughs> ออกมาทุกครั้งที่เราพันยานั่นแหละนะครับ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือตอนที่เรายิงศัตรูล้ม มันก็จะมีเอฟเฟกต์โผล่มานะฮะ
Okay.
เฮ้ย ไอวอลใครอะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เป็นไง พอยิงศัตรูล้มเมื่อกี้มองทันปะมันจะมีซูซานโอะออกมาตวัดดาบนะครับมาอย่างเท่ นี่เดี๋ยวกดเนตรวงแหวนเลย มาดูเอฟเฟกต์กัน ตอนศัตรูล้มจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ตอนล้มตอน kill ได้ เอซูซานโอก็จะงอกแขนออกมานะฮะ ก็มีแค่นี้แหละ เอาจริงผมว่าดีนะ ผมว่ามันดูแบบ คือถ้าเกิดเราไม่ยิงอ่ะ เราก็จะใส่เป็นชุดธรรมดาแบบนี้นะครับ นี่มาดาระสองล่าง อันนี้คือสองวิถี ดูชุดผมซะก่อน เท่ไหมฮะ โคตรตึงโคตรเฟี้ยว แต่กระเป๋านี่ใบจะใหญ่ไปไหน แล้วผมคือทะลุกระเป๋าด้วยอ่ะ คนออกแบบนี่ก็นะ หน้าตีจริงๆ มาดาระปล่อยพลังฮาโดเคน นี่เป็นไงใช้ได้ทุกพลัง ไปดีกว่า ออกเดินทาง น่าจะจบภารกิจพิชิตหมู่บ้านแล้ว เออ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 
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แกเป็นใคร แกมาทำไมก่อนพ่อหนุ่ม อยากจะให้ดูเอฟเฟกต์ใช่ไหม เน่อัญเชิญซูซานโอะร่างสมบูรณ์ด้วยนะ แต่ทำไมมีแต่แขน ไปกันดีกว่านะครับ มันได้เวลาออกจากหมู่บ้านสักที เราจะมาตายอยู่ที่นี่ไม่ได้เด็ดขาด เราต้องออกไปหาคนไล่ยิง นี่มันมีคนอยู่ข้างหน้า แกต้องเจอ กระสุนหกวิถี เฮ้ย ไอหมอนี่เลือดเท่าไหร่เนี่ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
สามร้อยสี่สิบไม่ตาย มันจะแก่งเกินไปแล้วนะ ข้างบนใช่ปะ ข้างบนมี ข้างบนก็ซัดกันอยู่ ขออนุญาตขึ้นไปเป่า พี่มาแล้วน้อง <laughs> หัวลั่น นี่ จงออกมา ซูซานโอะ ว้า ยิงปุ๊บ เรียกซูซานโอะออกมาปั๊บนะครับ
ว้าว
ในเรื่องนี้เขาใช้เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผานิรันดร์ใช่ไหม เป็นเนตรที่แบบตึงจัดเลยนะฮะ สามารถเรียกซูซานโอะร่างสมบูรณ์นี่ เฮ้ยจุ๊บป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 ุ๊บโหดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ในเดือนนี้มียอดรับชมจากผู้ติดตาม สี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามมีถึง ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆ และผมจะได้ถึง สิบ ล้านซับไวๆด้วยนะครับ แล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นคนมาแถวโคโนฮะด้วยนะ แกยังไม่เข้าวงอีกเหรอ วงมันบีบแล้วนะเฮ้ย มีจริงปะเนี่ย หรือผมตาฝาด อุตส่าห์ย้อนกลับมาดู นั่นไง มีจริงๆ เฮ้ย ล่วงดิน้อง วงเจ็บขนาดนี้แล้วไม่เข้าวง อารมณ์ไหนอะเรา หรือว่าถอยมาชุบเพื่อน อ๋อ มันมีตู้เจอยู่ไง ชัวร์เลย
พบศัตรูแล้ว
แผนชุบเพื่อนขอบวงแน่นอน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
น่าสงสารเขานะครับ ชุบเสร็จโดนดักอีก ไก่ตลอดงาน ผมไม่ได้ว่านะ
Killing spree.
ผมอ่านชื่อเขา ออกมาเถอะน้อง แกไม่รอดแน่ วงมันบีบแล้ว เนี่ย มีเข็มชุบซะด้วย ลาก่อยรอบสอง
ไปตรงนั้น
ไก่ตลอดงาน จงออกมา ซูซานโอ
Killing spree.
เน่ เป็นไง เป็นไงล่ะ ก็เป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละ <laughs> เอฟเฟกต์ก็ออกมาอย่างที่เห็นนั่นแหละ ไม่มีอะไรมากนะครับ
Okay.
ไปกันดีกว่าแจ็คกี้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
วงมันมาแล้ว เฮ้ย แล้วใครอีกอะ ใครมาโผล่ตรงนี้อีก เมื่อกี้ยิงหมดแล้วนี่หว่า น้องๆ ทำไมมีเยอะจัง เน็ตหลุดบ่นี่ สองเม็ดพอ
Wipeout.
ยิงเยอะเปลืองกระสุน แก๊งนี้นี่เขายังไงครับเนี่ย น่าจะ เอ เอฟ เค นะฮะ หรือไม่ก็เน็ตหลุด มา สิบสี่ คนสุดท้าย สรุปเราไม่ได้ไปไหนกันเลยใช่ไหม จะอยู่โคโนฮะทั้งเกม แล้ววงมาจบหอนาฬิกาอีก เออ ดีเหมือนกัน นานๆจะเจอคนมาเล่นโซนนี้นะฮะ ตรงนี้มีคนปะ เฮ้ย มี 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 กำลังซัดกันเลย กำลังเดือดเลย สายลม สายลม
และทำลายเลย
นี่ พลังพี่เหลือไอ้น้อง เดี๋ยวพี่เรียกซูซานโอออกมาให้ดูเป็นไง พันยาแล้วออกมาตัวหนึ่ง แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะ ตอนพันยามันจะเป็นดาบไขว้นะครับ เฮ้ย เมื่อกี้มันตัวอะไร แสงอุสาใช่ไหม ชุดคุ้นๆ เดี๋ยวเจอเลยแสงอุสา แก๊งลูกกระจอกฆ่า
Killing spree.
หูแล้ววงจะไม่ไปไหนเลยเว้ย วงอยู่ตรงนี้อย่างเดียว สวยดิ เหลือเก้าคนสุดท้าย แปลว่าศัตรูเจ็ด
เนตรวงแหวน
เนตรวงแหวน กระจกเงามือบุพานิรันดร์ กระสุนหกวิถี
ใช้สกิลค้นหาและทำลายเลย
ล่วงไปหนึ่ง ว่าไงเพน แกบังอาจยิงหัวหน้าอย่างนั้นเหรอ ลาก่อย <laughs> แกสู้ข้าไม่ได้หรอก เพราะว่าข้ามีพลังฮาโดเคน ไปหมดแล้วเนื้อเรื่อง เป็นนารูโตะภาคพิสดารนะฮะ มาดาระยิงกับเพน ถือปืนไล่ยิงกัน อย่างตึง จริงๆแก๊งนี้เขาอยู่ฝั่งเดียวกันใช่ไหมครับ มาดาระนี่เป็นแบบผู้บงการทั้งหมดนะฮะ เฮ้ย ใครวิ่งกลางทุ่งอีกแล้ว มาที่หลังไม่ต้องเข้า
Killing spree.
ไม่ให้เข้านะหอนากา ตายขอบวงซะแก เฮ้ย ฐานสลิง หลังไอวอหลังไอวอ กลางทุ่งเลยน้องๆ ข้าขอลายคาถา พลังเซียนหกวิถี
ไม่พบเป้าหมาย
จุ๊บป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 ุ๊บกระสุนสับยิง <laughs> เป็นไง อย่างตึง มาดาระสับยิงโคตรตึงบอกเลย ว้าว คาถาอย่างเดียวเอาไม่รอดนะฮะ มันต้องใช้กระสุนผสมด้วย อันนี้มันเป็นโลกนินจาดินน้ำมัน มีทุกสิ่งอย่างจริงๆ คนท้ายคนท้าย ออกมา แกจงออกมามอบ แกหนีกระสุนข้าไม่พ้นหรอก ไอ้วอแกน่ะ เดี๋ยวจะเจาะให้ดู เจาะชาตินี้แตกชาติไหน ออกมาเฮ้ย เออ กว่าจะแตก โอ้ จบกันมาดาระโลกนี้ แม่เป็นเซียนปืนไรเฟิลซะแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดเซตมาดาระแล้วก็เอฟเฟกต์ทั้งหมดของชุดนะฮะ คือตอนเราพันยามันก็จะเป็นซูซานโอแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าตอนยิงล้มศัตรูหรือ kill ได้เนี่ย ก็จะเป็นซูซานโออีกแบบหนึ่งนะฮะ แล้วก็กระเป๋าพัดเวลาใส่เล่นจริงก็ตามที่เห็นเลย ผมมันทะลุมาหน่อยนึงนะครับ ก็ดูไม่ค่อยเฟี้ยว ก็ลองดูแล้วกันว่าชุดนี้มันสวยคุ้มพอที่จะเก็บสะสมเข้าคอลเลคชันหรือเปล่านะครับ